ทุคติของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมปริยาย อันเป็นเหตุแห่งความกระเสือกกระสนไปตามกรรมแก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังให้ดี ธรรมปริยายอันแสดงความกระเสือกกระสนไปตามกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลกรรมนั้น ภิกขุทั้งหลาย คนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติ ทำปาณาติบาตหยาบช้า มีฝ่ามือเปื้อนด้วยโลหิต มีแต่การฆ่าและการทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต เขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุบัติของเขาคด ภิกขุทั้งหลาย สำหรับผู้มีคติคด มีอุบัติคดนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉาน ผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสน ได้แก่งู แมลงป่อง ตะขาบ พังพร แมว หนู นกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกขุทั้งหลาย ภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้ เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย คนบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มีปกติ ถือเอาสิ่งของที่มีเจ้าของมิได้ให้ คือวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของบุคคลอื่น ที่อยู่ในบ้านหรือในป่าก็ตาม เป็นผู้ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย เขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุบัติของเขาคด ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคดมีอุบัติคดนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่อง ตะขาบ พังพร แมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติประพฤติผิดในกาม คือประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษา พี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษา อันทำรักษา เป็นหญิงมีสามีหญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัย เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น เขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุบัติของเขาคด ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคดมีอุบัติคดนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่อง ตะขาบ พังพร แมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มีปกติกล่าวเท็จ ไปสู่สภาก็ดีไปสู่บริษัทก็ดี ไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดี อันเขานำไปเป็นพยานถามว่าบุรุษผู้เจริญท่านรู้อย่างไรจงกล่าวไปอย่างนั้นดังนี้ บุรุษนั้นเมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็น เมื่อเห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เพราะเหตุตนเองเพราะเหตุผู้อื่นหรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรไรๆก็เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ เขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุบัติของเขาคด ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคดมีอุบัติคดนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่อง ตะขาบ พังพร แมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีวาจาส่อเสียด คือฟังจากฝ่ายนี้แล้วไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อทำลายฝ่ายนี้ หรือฟังจากฝ่ายโน้นแล้วมาบอกฝ่ายนี้เพื่อทำลายฝ่ายโน้น เป็นผู้ทำคนที่สามัคคีกันให้แตกกัน หรือทำคนที่แตกกันแล้วให้แตกกันยิ่งขึ้น พอใจยินดีเพลิดเพลินในการแตกกันเป็นพวก เป็นผู้กล่าววาจาที่กระทำให้แตกกันเป็นพวก เขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุบัติของเขาคด ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคดมีอุบัติคดนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่อง ตะขาบ พังพร แมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีวาจาหยาบ อันเป็นวาจาหยาบคายกล้าแข็งแสบเผ็ดต่อผู้อื่น กระทบกระเทียบผู้อื่น แวดล้อมอยู่ด้วยความโกรธ ไม่เป็นไปเพื่อสมาธิ เขาเป็นผู้กล่าววาจามีรูปลักษณะเช่นนั้น เขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุบัติของเขาคด ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคดมีอุบัติคดนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่อง ตะขาบ พังพร แมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีวาจาเพ้อเจ้อ คือเป็นผู้กล่าวไม่ถูกกาล ไม่กล่าวตามจริง กล่าวไม่อิงอรรถไม่อิงธรรมไม่อิงวินัย เป็นผู้กล่าววาจาไม่มีที่ตั้ง ไม่ถูกกาลเทศะ ไม่มีจุดจบไม่ประกอบด้วยประโยชน์ เขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุบัติของเขาคด ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคดมีอุบัติคดนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่อง ตะขาบ พังพร แมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มากด้วยอภิชฌา เป็นผู้โลภเพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่นสิ่งนั้นจงเป็นของเรา เขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุบัติของเขาคด ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคดมีอุบัติคดนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่อง ตะขาบ พังพร แมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีจิตพยาบาท มีความดำริในใจเป็นไปในทางประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงเดือดร้อนจงแตกทำลาย จงขาดสูญจงพินาศ อย่าได้มีอยู่เลย เขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุบัติของเขาคด ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคดมีอุบัติคดนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่อง ตะขาบ พังพร แมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีความเห็นผิด มีทัศนวิปริตว่าทานที่ให้แล้วไม่มี ยัญที่บูชาแล้วไม่มี การบูชาที่บูชาแล้วไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกอื่นไม่มี มารดาไม่มี บิดาไม่มี โอปปาติกสัตว์ไม่มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาโดยชอบเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็ไม่มี เขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุบัติของเขาคด ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคดมีอุบัติคดนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียว หรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่อง ตะขาบ พังพร แมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้